สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ ผมก็ มีซุ้มไม้ที่ผมทำเองนะครับ เป็นซุ้มไม้สักนะครับ ที่แกะเป็นรูปเจดีย์นะครับผม ซึ่งผมจะเอามาใส่กับเจดีย์ตัดเดี่ยวนะครับ วันนี้ก็จะเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมก็ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะเอาเจดีย์ใส่ไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มี พระสิบชาติ องค์ใหม่ๆเข้ามา ลงคลิปให้พี่เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ ก็มีแต่องค์เก่าๆที่เคยลงไปมั่งแล้วนะครับผม นี่ครับ อันนี้ครับ อันนี้เป็นไม้สักนะครับผม ผมก็มีไอเดีย มองดูว่าน่าจะแกะเป็นองค์แบบเจดีย์วัดกระชายครับผม แต่อาจจะไม่เหมือนนะครับผม นี่ครับ อันนี้เหลือเก็บงานเอากระดาษทรายแล้วก็เอาพวก หินเจียตัวใส่ตัวขัดเล็กๆนะครับผม เจียเก็บงานก่อนที่จะลงแลกเกอร์นะครับผม นี่ครับ ก็จะมีผมทำไว้ทั้งหมดสิบช่องนะครับผม กะว่าจะใส่เจดีย์ตัดเดี่ยว สิบชิ้นนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ เจดีย์ก็จะเป็นชุดนี้ครับ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดภาพมันสั่นๆหรือส่ายไปนะครับ เพราะว่าขาตั้งกล้องของผมเสียไปแล้ว ก็เลยใช้มือ จับเอานะครับผม นี่ครับ มีเจดีย์อยู่ก็มีสภาพ สวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับผม นี่ครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู นี่ครับ ผมก็กะว่าจะ ใส่อยู่ประมาณนี้นะครับ กะว่าจะเอาไว้ตั้ง บนหิ้งบูชานะครับผม คือส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบเจดีย์นะครับ เจดีย์ตัดเดี่ยวมาจากแผงเต็มหรือว่า แผงแบบชำรุดมาอย่างเงี้ยครับ พี่ๆเขาก็ตัดแบ่งขายกัน ผมก็ ชอบเช่าเก็บสะสมนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างหายากเหมือนกันครับ นี่ครับ เหลือผมเหลือเก็บรายละเอียดงานนะครับ ให้มันเนียนกว่านี้ครับ นี่ครับ แล้วก็จะขัดให้เนียนๆแล้วก็ลงแลกเกอร์นะครับผม นี่ครับ พี่ๆบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เจดีย์ก็หมายความว่าอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ก็คือแผงเต็ม แผงเต็มของพระสิบชาตินะครับ จะเป็นแบบนี้ครับพี่ นี่ครับ ก็จะมีพระทั้งหมดสิบองค์ แล้วก็จะมีเจดีย์อยู่ด้านซ้ายกับด้านขวาอย่างเงี้ยครับ ซึ่งบางแผงที่แบบว่าพระชำรุดหักหรือบิ่น พวกพี่ๆเขาก็มาตัดแบ่งขาย เขาก็จะตัดแยกเจดีย์ ชิ้นหนึ่งหรือเป็น หรือบางคนก็ตัดแบบว่าเป็นองค์ยอดติดเจดีย์สอง สองชิ้นอย่างนี้ไปเลย ครับ ก็ถ้าเกิดผมเจอแบบสภาพที่ผมถูกใจหรือว่าราคาไหวหรือว่าผมชอบเงี้ย ผมก็จะเช่าเก็บมาครับ ซึ่งผมก็ได้แบ่งปันออกไปหลายองค์แล้วครับ แต่ว่าชุดนี้ผมก็ตั้งใจทำซุ้มใส่แล้วครับ แล้วก็ตั้งไว้ที่ หิ้งบูชาพระนะครับผม นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับพี่ๆ เพราะว่า <laughs> ผมแกะเองนะครับ ไม่ได้ไม่ได้จ้างใครทำ ครับผม ส่วนแผงเต็มผมก็มีแค่แผงเดียวครับผม อันนี้เป็นพิมพ์มารวิชัยเล็กนะครับ อันนี้ซุ้มก็กรอบก็ทำเองครับผม ทำเองอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ พอใส่ได้ครับผม นี่ครับ เจดีย์พวกนี้พี่ๆก็อาจจะเคยเห็นที่ผมลงไปใน อี พี หนึ่งนะครับผม ที่ผมเคยไลฟ์ไปตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ก็ ขอบคุณ สำหรับพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่ คอยกดติดตามให้กำลังใจ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ หนึ่งพัน คน ผมก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านมากเลยนะครับ ที่ยังกดติดตามกันมาเรื่อยๆ แล้วก็มีทักมา สอบถามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ คือบางทีข้อมูล ผิดพลาดหรือยังไงผมก็ต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่เซียนหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้มีความรู้อะไรมาก เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ชอบ สะสมพระกุครับ ซึ่งตัวผมเอง ไม่รู้เหมือนกันว่าไปถูกโฉลกหรืออะไรกับวัดกระซ้าย เออ วัดกระชายครับ ก็เลยชอบเป็นพิเศษเลยชอบมากเลย พระที่ผมมีก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนมากก็เป็น วัดกระชายนะครับ พระสิบชาตินี่แหละ แล้วก็มีหลวงพ่อโตบางกะทิงอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเกจิบ้านผมครับ ก็คือหลวงพ่อกวย ใช่ครับ ผมก็มีเจดีย์อีกสองชิ้น อันนี้ก็กะว่าตั้งใจจะเอาไว้เลี่ยมนะครับ อันนี้ผมกะว่าจะเอาเป็นกาว กาวสองหน้าบางๆตัดเล็กๆติดไว้นะครับ เผื่อว่าแกะพระออกมาได้ นี่ครับ กะว่าจะตั้งไว้อย่างเงี้ยครับ บล็อกนี้น่าจะหลวมไปหน่อย พระก็เลยหล่นลงมา นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> ไม่มีอะไรนะครับผม ก็จะมา เอาซุ้มให้พวกพี่ๆได้ชมกันนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดมีไอเดียหรือว่ามี อะไรมานำเสนอก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็ทำไปเรื่อยครับผม ทำไม่ค่อยเก่งหรอกครับ แต่ว่าชอบทำ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด ถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ แค่นี้ก่อนนะครับพี่ๆ สวัสดีครับผม